ไม่ได้ปั่นจักรยาน มานานแล้วนะครับ ดูสภาพ ทุ่งนาเมื่อก่อน ปัจจุบันนะครับ มีแต่ ที่ จะทำบ้านจัดสรรนะ ดูนะ บ้านทุ่งนา อีกหน่อยนะครับ นาจะไม่มีละ ไม่มีใครปลูกละข้าวดูนะครับ ดินตอ ราคามันก็ตกต่ำ ขายมันก็ไม่ได้ราคาครับ ค่ายาค่าปุ๋ยไม่ได้เลย ก็เลยก็ขายที่กัน ตอนนี้ครับ ขายที่กันประกาศขายที่กันวุ่นเลย <sighs> เหนื่อยใจเนาะ บรรยากาศซิวซิว
เวลา แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น เป็นวันเลือกตั้งนายกเทศมนตรี พร้อมด้วยสมาชิกสภาเทศบาลตำบลจอมแจ้ง ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้อง ออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงโดยพร้อมเพรียงกัน กลุ่มขี้เหล็กพัฒนา เราพร้อมนำพาเทศบาลตำบลจอมแจ้ง สู่เมืองน่าอยู่อย่างยั่งยืน
ตอนนี้กำลังหาเสียงเลือกตั้ง
ขี้เหล็กพัฒนา นำทีมโดย สอนโสภาหรืออดีตนายกสอนผู้สมัครนายกเทศมนตรีเบอร์หนึ่ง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 
<laughs>
อินสอนโสภาหรืออดีตนายกสอนเบอร์หนึ่ง
โอ้หมู่บ้านแล้ว อะไรจ๊ะ อุดอุดอาดอาดนี่ไม่ได้ปิดเน็ตเลยเหรอ ติงติงตองตอง ติงติงตองตอง <laughs> ติงติงต้อง อะไรเนี่ยฮะ อะไรอื้ออื้ออัดอัด ที โอเค ใช้เวลานะครับ พอสมควร นะครับเดินทางมาไกลๆ <laughs> ไม่ถึงสิบนาทีนะเดินทางจากร้านมาบ้าน ปั่นจักรยาน แต่ก็ เหนื่อยเอาเรื่องเหมือนกัน อ๋อ อ๋อ เนี่ยครับข้ามสะพานไปนี่ก็จะเป็นบ้านเราแล้ว เห็นไหม โอเคครับ บ๊ายบาย